เอาละครับไปกันที่ลุงป้อมก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เมื่อวาน ลุงป้อมออกอาการฉุนเฉียวอีกแล้ว
คนงงนะ เมื่อวานนักข่าวก็งงก็ถามธรรมดาทำไมฉุนแบบอะไรขนาดนี้ มีอะไรหรือเปล่า
อย่างที่ อย่างที่รู้กันนะครับว่าเทพโจ๊กพลตำรวจโท
สุรเชษฐ์หักพานกำลังจะ comeback
จะได้กลับ
สตชแล้วจ้ะ
จะได้กลับตำรวจนะครับเมื่อวานนักข่าว คำถามแรกเลย ถามลุงป้อมว่า
อืม
ได้พูดคุยอะไรกันหรือยังกับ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 เทพโจ๊ก
อ่าบิ๊กโจ๊กจะ comeback สตชแล้วคุยอะไรกันไหมอืม
ในบัดดลในบัดดล ลุงป้อมทำท่าของขึ้น
พอได้ยินคำถามเท่านั้นแหละนะ
นักข่าวก็ก็พยายามที่จะอธิบาย ใจเย็นๆ
เออ ค่อยๆตะล่อมถาม
ก็บอกว่าที่ถามอย่างนี้ก็เพราะว่าเทพโจ๊กก็ถือเป็นน้องคนหนึ่งของลุงป้อมดังนั้นดังนั้นน้องลุงป้อม
อืม จะ comeback อ่ะ
ถึงถึงฝั่งฝันจะจะได้ comeback ตำรวจ มันก็ต้องถามกันสิครับว่าได้พูดจาอะไรกับน้องเลิฟคนนี้แล้วหรือยัง
ใช่เพราะครั้งหนึ่งทุกคนรับรู้ทั้งสังคมว่าสนิทแนบแน่นไง
แต่คำถามสุดท้ายนี่น่าสนใจ
เออ
คำถามสุดท้ายเลยท้ายๆคลิปเลย นักข่าวถามว่า มีข่าวว่า ลุงป้อมจะกลับไปคุมตำรวจ
อืม
จริงหรือไม่
ไปฟังคำตอบไหม
เท่านั้นเอง
ไปดูซิเมื่อวานนี้นะคะตอนถูกสื่อถามเรื่องเทพโจ๊กเนี่ยเป็นอย่างไรและแต่ละคำถามเป็นอย่างไรนะคะเชิญค่ะ
เชิญฮะเชิญฮะ
ได้ได้คุยกับท่านสุรเชษฐ์บ้างหรือยังคะตอนนี้
พูดกับใครนะ
คุยกับบิ๊กโจ๊กบ้างหรือยังคะหลังจากที่ดูแล้วเหมือนบิ๊กโจ๊ก
ผมต้องพูดกับเขาเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ในในฐานะ
มีเรื่องอะไรที่จะต้องคุยกันอ่ะ
เคยทำงานด้วยกันมาหรือไงเพราะเขาอาจ
เอาเขาเป็นเรื่องเขาก็ทำงานกันได้ครับผ่านไปแล้วว่าต้องเป็นปีแล้วเออ คุณมาถามอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบเขาเขาก็เป็นน้องท่านแบบ
เอาก็เป็นน้องอะที่ก็เป็นเรื่องพูดคุยก็เป็นเรื่องคุยกันเรื่องธรรมดาเออจะไปคุยกันเรื่องอะไรอ่ะเพราะผมไม่ได้อยู่ในใต้บังคับบัญชาผมแล้วนี่ เออ
ก็อยู่สตถ้ากลับไปสตชก็ท่านก็เป็นรองฝ่ายความมั่นคง
เอาแล้วมันจะเกี่ยวอะไรอ่ะสตช
ก็ท่านก็ช่วย
ก็ผมไม่ได้ดูแลผมสตชอ่ะ เอาคุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอคุณถามไปเรื่อยอ่ะ
รู้ค่ะแต่ว่า
แล้วรู้แล้วถามทำไมอ่ะ
ก็ท่านเป็นฝ่ายความมั่นคงก็ช่วยดูแลตำรวจด้วย
ดูแลยังไงอ่ะ
ก็เห็นท่านเคยไปประชุมกับท่านนายกที่สตช
ไม่ได้ไปไม่เคยไปเลย
ในตำแหน่งเหมือนที่เป็นที่ปรึกษา
ไม่เคยไป ไม่เคยไป
โอเคค่ะเชื่อ
ไม่รู้ถามส่งเดช
ขอบคุณมาก
ถามเรื่องเดียวเนี้ยเมื่อวานทำอารมณ์ลุงป้อมอารมณ์เสียเลยนะเนี่ย
จิกโกงง
ใช่
จิกโกงง
ทำไมฉุนเบอร์นี้อ่ะ
ถ้าใช้ศัพท์ ถ้าใช้ศัพท์จิกโกก็คือลุงป้อมฉุนเกินเบอร์
เอองงฉุนอะไรขนาดนี้
ถูกจี้ถามเรื่องเทพโจ๊กจะได้กลับตำรวจ
รู้ไหมอาการแบบนี้สังคมเลยคิดกันเยอะ เอ๊ะมีอะไรกันหรือเปล่าทำไมฉุนขนาดนี้ เออมีอะไรปะคะคุณดนัยคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉุนฉุนจริงหรือเปล่าล่ะ
เออนี่ไงหลายคนก็สงสัยกันเยอะมันมีอะไรหรือเปล่าคะคุณดนัยคะ
ฉุนเกินเบอร์นะมันอ่านได้หลายอย่างก็คือฉุนจริงๆหรือฉุนเพื่อปิดปากนักข่าวไม่ต้องถามต่อ
หรือแกล้งฉุน ไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาถาม
เวลาจะปิดปากนักข่าวถ้าเป็นลุงตู่ ก็น่ารักหน่อย
ทำโมโหโมโหเหรอหรือไง
ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่หน้าเลย
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว
แต่ถ้าจะปิดปาก สไตล์ของลุงป้อม
เออ
ก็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 ฉุนเข้าไว้
ฉุนเกินเบอร์สักนิดนึง
ก็ฉุนเข้าไว้
ฉุนเกินเบอร์สักนิดนึง